รู้สึกมาร่วมงานวันนี้ฮะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานของงานยีนส์นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของแจ็ครัสเซลครับผม
ปกติแล้วเราเป็นคนชื่นชอบยีนอยู่แล้วไหมฮะ
อ๋อปกติจะมีติดบ้านไว้อยู่แล้วครับผมจะใส่บ้างครับแต่ว่าอาจจะแล้วแต่โอกาสครับผมก็มีเกงยีนมีเสื้อยีนคลุมยีนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่เพราะมันใส่กับในชีวิตประจำวันได้ง่ายครับใช่
เอ อเรามีวิธีเลือกยีนยังไงฮะเวลาเรา ให้เข้ากับเรา
ครับ ครับผมของแม็กเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีต้นขานิดนึงนะผมก็จะเลือกเป็นกระบอกเล็กครับเลือกเป็นกระบอกเล็กก็จะเข้ากับเราก็จะ
อ่า
self มากขึ้นครับผมแล้วก็เสื้อยีนก็จะแบบเสื้อยีนพอดีตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบ smart ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนะส่วนตัวครับ
ครับ มาฝากแฟนๆมาเที่ยวงานนี้หน่อยครับ
ครับ ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมวันนี้มางานนี้นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผมแล้วก็ในราคาที่แบบเป็นมิตรสุดๆด้วยแบบบางแบรนด์นี้ซื้อ1แถม1ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชิญชวนครับผมมาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะครับผมก็มีขายยาวเลยนะถึงวันที่6ใช่ไหมครับ6พฤศจิกายน
อ่า ครับโอเคครับอ้าววันเกิดหน่อย
ครับโอ้ใช่ใช่วันเกิดก็เมื่อวานครับ25ตุลานะครับผมก็เข้าเลข3แบบเป็นทางการแล้วครับ 30แล้วครับ
ใช่เหรอ เออเรามีไปทำอะไรพิเศษไหมหรือแบบทำบุญหรือไปทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ ก็น่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกับแฟนคลับครับผมแต่ว่ายังน่าจะเป็นแบบ ช่วงเดือนหน้ามากกว่าครับเพราะว่าเดือนนี้ยังมีแบบหลายๆอย่างก็ยังไม่ว่าสะดวกครับผมก็ น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ
ใจหายไหมครับเขาเรียก
ก็จริงๆมันก็ถ้าคิดในแง่ดีดีกว่าเนอะคิดในแง่ดีนะก็อาจจะเป็นเหมือนกับวิเลข3แล้วเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นนิดนึงก็จะทำให้แบบเอ้ยนิดนึงครับผมก็
เออ เออ เราตั้งเป้าหมายชีวิตยังไงบ้างครับ
ครับ
เราวันเกิดปีนี้เรายังไงบ้างครับ
ครับผมก็ เหมือนเดิมครับก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกงานที่ได้รับมอบหมายมาครับผมแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในทุกๆอย่างที่จะเข้ามาในอนาคตเลย
เราให้รางวัลตัวเองไหมครับของขวัญอะไรไหมครับปีนี้
ครับก็ ของขวัญให้กับตัวเองไหมเหรอก็ ยังไม่มีเลยครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือรู้สึกเหมือนโอเคแล้วครับทุกอย่างทุกวันมีความสุขดีครับ
เออ ครับ
และเจอทุกคนก็เป็นของขวัญแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออนี่คือของขวัญแล้ววันนี้
ใช่ครับผมแบบมีทุกคนมาคอย cheer up นะครับแบบมีแฟนๆมากขึ้นแฟนๆคอยรักเราก็เป็นของขวัญแล้วครับ
เออ พูดถึงไอเดือนหน้านี่คือจะทำอะไรนะไป
น่าจะมีแบบไปทำบุญกับแฟนคลับครับผมใช่
แล้ว
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับที่เร็วๆนี้
ตอนนี้ครับผมเพิ่งจบไปเลยนะครับผมดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมขอโฆษณาเลยละกันนะฮะทาง
ได้
YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผมกับแอปพลิเคชัน iQIYI จะเป็นแบบ uncut นะครับผมดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับเพิ่งจบไปครับ
กระแสแฟนๆให้คำตอบรับดีมาก
ให้ความตอบรับดีมากครับผมแฟนๆทุกคนชอบครับรีวิวแบบคอมเมนต์ต่างๆก็คือเป็นในแง่ในทางที่ดีครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะเปิดใจดูนะครับผมแน่ก็ชอบแน่นอนครับผมสนุกมาก
ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยไหมแบบว่ามีเราไม่มีแฟนคลับเยอะขึ้นเลยแบบ
ใช่ อ๋อก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีแฟนคลับ คอยให้การสนับสนุนอยู่แล้วแต่พอซีรีส์นี้ on ก็จะมีแฟนคลับแบบเข้ามามากขึ้นอีกทั้งแบบคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าผลงานที่เราทำเนี่ยเราทำแบบเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ ชอบชื่นแบบดีใจมากที่แฟนๆชื่นชอบในผลงานของเราแล้วก็ตามมาแบบคอยให้กำลังใจครับผมให้กำลังใจน้องนัทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณอ้อนแฟนคลับหน่อยครับว่าเออ
ครับผม ครับขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับผมที่คอย support คอยฮิวใจแม็กคอยเติมกำลังใจให้กับแม็กตลอดนะครับผมแล้วก็มาเวลาไปงานที่ไหนนะครับผมก็มาให้กำลังใจแบบมาคอย cheer up นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยมันน่ารักเนี่ยโอเคเรียบร้อย
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ